เพื่อนๆ งงแล้วสิคลิปนี้คืออะไรวะ
เราจะมาอวดของเล่นใหม่ที่เราสั่งซื้อมาจากในแอปส้มที่ราคาโคตรถูกเลย เราสั่งมา 7 อย่างไม่ถึง100อ่ะ ไปดูกันมีอะไรบ้าง
1 2 3 4 5 6แล้วก็7ชิ้นค่ะ
มาค่ะ เรามาแกะลองดูกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไง ว่าแบบสั่งของมันแบบมันแปลกๆแล้วมันราคานี้มันมีจริงหรอ แล้วมันก็มีจริง ๆนะคะ แล้วก็ของออกมาก็โอเคมากๆเลยนะคะสำหรับคุณภาพและราคาคือโอเคเลยแหละ โอเคนะ ไปละบ๊ายบาย